โอเคครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ Cookie Run Kingdom ทุกๆคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับจะเป็น EP 2 นะครับ กับการตามหา น้องชูครีมนะครับ หรือว่าคุกกี้ชูครีมนะครับ ผมยังไม่ได้เลยนะครับคุกกี้ตัวนี้นะ เป็นคุกกี้ที่ drop ยากที่สุดนะครับ ในบรรดาคุกกี้ทั้งหมดนะครับ คือ มันไม่มีตู้สุ่มนะครับ คือต้อง เก็บแต้มนะครับก็เพลิงกิลนะครับ แล้วก็เอามาสุ่มนะครับ อัตราของ น้องชูครีมนะครับ ก็ 0.300% นะครับ ถือว่าออกยากอยู่นะ ส่วนแว่นตาเดียวของน้องลูกร้านหนังสือนะครับ เป็นสมบัตินะครับ อัตราออก 1% นะครับ หินวิญญาณของชูครีมนะครับ อัตราออก 1% นะครับ นอกนั้นก็เป็นเปลวเพลิง เป็น วัตถุดิบ เป็น ดาวลูกกวาด แล้วก็เป็น นี่ครับ เป็นท็อปปิ้งนะ ผมว่าไม่ควรเอามาใส่นะพวกนี้นะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราว่ามาสุ่มกันเลยนะครับ 10 ครั้งนะครับ มา 10 ครั้งแรกนะครับ โอเค ลูกกวาด โอ้โห ตัวเร่ง โอ้ลูกกวาดมาอีกแล้ว เฮ้ย อะไร โอ้โห ชิ้นส่วนท็อปปิ้ง ชิ้นส่วนท็อปปิ้ง โอ้โห น้ำยา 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 โอ้โห อย่างเกลือเลย มาต่อกันครับ อ่ะ กดไปเลย 10 ครั้ง มา ชูครีม โอ้โห ท็อปปิ้ง ผมก็ตกใจ น้ำยา ลูกกวาด เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เข็มทิศ น้ำยา ลูกกวาด เฮ้ย ชูครีมมา ชูครีม โอ้โห เสา นึกว่าชูครีม <laughs> โอ้โคตรเกลือ ออกยากนะเนี่ย ผมว่าเป็นคุกกี้ที่ออกยากที่สุดแล้วนะครับ อ่ะ ครั้งเดียว ครั้งสุดท้ายครับ โอเค เป็นลูกกวาดนะครับ หมด <laughs> หมดแล้วจ้า หมดแล้ว อ่ะ มาดู quest กัน ว่าจะได้น้ำยามาเพิ่มหรือเปล่านะครับ โอเค ได้มาเพิ่มนะครับ อ่ะโอเคครับก็ได้ แค่นี้นะครับน้ำยานะ ก็มาดูกันว่าจะสุ่มได้อีกรอบหรือเปล่านะครับ โอเคสุ่มได้1ครั้งนะ ไปลุย เฮ้ยอะไรโอ้โห น้ำยานะครับ โอเค ไม่เป็นไรถือว่า เอาน้ำยามาอัพ นี่ในการอัพกิลแล้วกันนะครับ โอเค อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ สั้นๆเป็นเท่านี้ครับสำหรับนี้ผมก็ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ